คิดถึงแล้วคิดถึง
ดีก่อนดี ดียกยกยก
โอ้กำลังอ้าวขึ้นแล้ว
ตั้งยังอยู่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราในช่อง พลายทองคำเด้อด้านตะโกน
ทองสวัสดีครับก่อนลูก
ด้านตะโกน
ครับก่อนเร็ว
ค่อยๆจะเบี้ยวแห้งเบี้ยวแห้งกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมที่เจ้าสุภาพกับเหตุอย่างเงี้ยนะ ฮะเดี๋ยวถามความรู้สึกเยอะหน่อยก่อนว่าจะทำอะไรวันนี้ เดี๋ยวแม่ FC ได้ฟังคำตอบที่ชัดเจนพร้อมๆกัน หนึ่งสองสาม เงียบมิดซี
เย้
เงียบมิดซีรี ว่ามีคำตอบเลย
ทองบอกว่าขอกินถอย
กินอะไรพี่ทองเอ้ยยังมีอะไรให้กินเลย
ถอยเพนด้าถอย
ได้อย่ากวนได้ คิดยังไม่ออกมัน ได้พี่ทอง คิดอะไรไม่ออกนะจ๊ะ
ถอดออกซะมันคือจะกอกแกกกอกแกก
ก็จะได้ยัง
เอา เสร็จอย่างโอ้อย่าโกรธ
พี่ทองอยากกอดยืนซื้อกับกอดมือ
นั่นมันสั่น นั่น นั่น
ปิดก่อนมึง วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไปยืนครัวมิดอนี่อยู่ที่ไหน เดี๋ยวมันก็เห็น ของดีเลยเนาะพี่ทองไปยืนครัวไปที่ไหน ให้พี่ทองให้พี่ทองลองกอดดูดิกอดดิฮะกอดดิกอดดิ นี่ยกยกยก
ขับอันนั้นแหละทอง
ลุงเลย
ขับอันนั้นแหละไม่ต้องปล่อย
เก็บหัวบาปใส่แท้อย่าหน่อย ได้ อยากลองบ่ ฮะสู้สู้ สู้มวย สู้ สู้
เอาไม่ได้ทำนานแล้วเอาดูจะทำเป็นไหม
ยก ยกสูงสูง สูง
ดูจะทำเป็นไหม
ยก
เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้ว
สูง
พี่ทองไม่ได้ทำนานแล้ว
โอ้ย
จำไม่ได้แล้ว
พี่ทองไม่ทำ มันขาดการฝึกซ้อมมันก็เป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมพี่ทอง
เราไม่ใช่นานนานจริงๆนะแบบนี้น่ะ
นานแล้วไม่ทำไหนลองใหม่ดิยกสูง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 
นานหลายปีแล้วไม่ใช่นานเป็นปี
สูงขึ้น
โอ้กำลังอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ แต่ก่อนในงาเขา ยังไม่ไขว้กันเขาขึ้นแรงกว่านี้ใช่ไหม
มองไปหาแต่ของกินอยู่ทางพุ่นนี่ สูงไหมสูงสูง
เอาขึ้นไหมละ
สูงสูง
สูงสูง สูงสูง สูงสูงนี่ สูงอะไรได้แค่นั้นเอง ไม่มีแรงบ่
มัดแห้งก็
ให้มีแรงอะไรพลังก็เติมไปเรื่อยๆอยู่
มันเม็ดแห้งหรอก เห็นของกินอยู่ทางนู้น
โอ
มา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 
้ อะไรก็เห็นแต่ของกินอะไรก็เห็นแต่ของกิน
ไปนอนลงนอนลง
เคยจะทำบ่แบบนี้
เจ็บลงดิเจ็บลงดิ เจ็บ
อ่ะเร็ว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 
ลง ลงลง เจ็บดีดิ
นี่
เจ็บ
นอนลง
ลง เจ็บลงมาดีๆ นอนลง
โอ้ยลีลาแห้งนี่ปุ่น
เจ็บลง
โอ้
เจ็บลง
โบนอนค่ะแอคชั่นดีกว่า
เจ็บลงเจ็บอี
นั่งรอๆถ่ายรูปดีกว่า
เจ็บลงเจ็บลง
เอ้ยเอาเร็ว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 ลีลาแห้งเออ
เจ็บลง
ลีลาแห้งลูกพญพล เออ เอ้ย ใครตะนอนยากใครตะนอนซ่า
นอนมาให้นอนกองดินทรายมันซื่อ
วัมยินโบ
ว่ามัน นุ่มนวลไหมตรงนั้นมันเป็นหลุม ใช่ไหมพี่ทองนอนตรงนี้จะนุ่มนวลไหม
ก็เหมือนเดิมเบิ่งลูกโอ๊ย
ได้จะกวนจะกวนให้พี่ทองนอน ให้พี่ทอง
เนี่ย สบายไหม
เอาอย่าพึ่ง
จะลุกแล้วจะลุกแล้วจะลุกแล้ว
จะได้เอ๋
จะลุกแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเจ้าเห็นยัง
ไป ขึ้นมาซื่อๆนี่แหละ
มักง่ายตัวละเนาะ คิดถึงคิดถึง
ถึงดาวเรืองมาหาดาวเรืองหน่อย
คิดถึง
เอาเบ้ พอ
ไหนคิดถึงกันดูสิ ไหนเร็วๆคิดถึงกันดู
เอาดาวเรืองมา
นี่นี่นี่เอาคิดถึงคิดถึง เออคิดถึงคิดถึง
มา
คิดถึงแล้วคิดถึง
ท้องมา โอ้ยไม่ยอม ไปแห่งานเจอผู้สาวนี่ แบบว่าทักทายผู้สาวตลอดเลยมาหามาหาเราเรื่องบททักทายเลยมาพี่ท้องมา ถอยมาถอยมา
ก็บอกว่าผู้สาวอยู่กับบ้านของตาย จะไปไหนแล้วนู่นนู่น
ตายหรือพี่ทองพี่ทองบอกของตาย
นู่น
แน่มา
เมน โอ้ย เบิงค่ะเบิง
มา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 เดี๋ยวให้กินมา
เออ วับ ดาวเรืองโยนทิ้งทำไม
มาท้องมา มา เช็ดมาเช็ดมา เช็ดมา เดี๋ยวมาเช็ดมาเช็ดมา
ไปยังมันเจ้าบ่มีเวียกติ
เออผมมีอ่ะ
หื
บ่หัด นี่ไว้ซื้อ
เนาะ
ดูแล้ว
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เป็นจะไดขึ้นลงเราเป็นจะได เจ้าเสียวแท้ข่อย
เด้อนางงามเอ้ยเอ้ย
ฮะแม่ เจ้าว่าเสียวแท้ข่อย
เอาหยาดกันเร็วๆ พูดบางน้ำพุนนะอันทากินยันเขาอนุญาตไม่จะคง
เหยียบไปเลย
เออเอาเอา
เอาดูครับดูเอา
เอา
ใครจะเอาได้เยอะกัดเอา
เอา
ครับ ที่แรกทำท่าเป็น
เอาเบิ่งพูนแน่
ที่แรกทำท่าห่วงไม้เหยียบไม้ไว้ได้พี่ทองว่าเจอยากเข้าไป ลืมไม้เลยทีนี้
ทำตาลีลาบ่เอาหยาเนาะนั่น
มาจับ ดาวเรื่องนี้ของเจ้าของอยู่ทางพี่
บ่ยอมเลือดไปหยาดเขาเบิ่งวับวับ
ครับ
วับ
อึบอึบ
วับ นี่แล้วคุณ
ทองถอยมาแน่
นี่แล้ว
ถอยมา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  อย่าไปอย่าไปอย่าไปมาพี่มาพี่มานี่ ไปจูงหูมาอย่าน้อย
ไปบอกให้ ญาติเนาะ
เดี๋ยวให้ยายหน่อยไปเอาพี่ทองมาจะเอามาได้บ่ ทองจะฟังบ่
มา มาเร็ว
ปาดถือตะคอไปสิเอิ้นมาเซยเลยนะยายหน่อย
มา
แน่นอนแต่ว่า
มาเร็วมาเร็ว
คักกูคอยตัวนี้ เป็นไงเบานี่ฮะ เบานี่
หายซาแล้วหายซาแล้ว
จ อมแก่นวันนี้หายแล้วนะครับผมปกติแล้ว
เพราะว่าหายแล้วเพราะว่าทำได้เหมือนเดิมแล้ว
กระโดดกอดกระโดดนี่คนได้เหมือนเดิมแล้วดู ไม่เหงาไม่เหมือนเมื่อวานนอนสมเลย
แค่แผลอันนี้หลุดแล้วบ่
โอ้ไม้กันสั่นผมก็สงสัยจะไป ทางเขาเลยแม่ซีเอ้ยงึกงึกงักงักแล้ว
นี
คือคน่เมาเรา
พอแล้ว
มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะมันจะไปทางเขาอีกแล้วเงอะงะงะ
ไปจังไดเรื่องใหม่กันสั่นบ่ได้ใส่
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ
เออ
ก็บ่ฮู้คือกันละ
เต็มไม้เต็มมืออยู่
เอ้ยคุณ ดูดาวเรืองคาบหญ้าไว้ยังไปแย่งกับปากพี่ทองอีกเด้
อันนั้นเก็บเอาจนหมดบนเตียงบัวเหลือไว้เขานำเลย กินแล้ว ความกินแล้วกินบ่ม่วน
เดี๋ยวดูถ้าดาวเรืองไปจะไปแย่งอีกหรือเปล่าเขาดู เพราะว่าตอน นี้ดาวเรืองยังเผลอๆอยู่ ถ้าดาวเรืองหันไปนี่จะคว้าวิ่งหอบนี้หรือเปล่านะครับพี่ทอง
บอกเขาเอาวางไว้โลกเอาซื้อ วางไว้โลกใบซื้อ
ดิ
หมดแล้วเห็นบ่จับหอบมันแล้ว
แป๊บเดียวนะพี่ทองเรื่องกินนี่เร็วมากเลย ยอดจริงๆโอ้โห มาเจอดาวเรืองก็ไม่ใช่ธรรมดาสาวจอมแก่นสายกินเหมือนกันนะครับผม
โลกใบมันออกก่อน
แต่ดาวเรืองตกมันได้หน่อย นี่เห็นเบิ้ง ดูดาวเรืองตกมัน อ้วนมากนะครับผม
ไม่เป็นไรหรอกให้ตกมันแต่ดาวเรืองก็พอพี่ทองอย่าพึ่งออก
ทองไม่ออกหรอกสัญญากันแล้ว
ดาวเรืองเปิดรูเบลเลอร์เลยใช่ไหม
ตกมันเลย ออกเลยเมื่อวานก่อนไปอาบน้ำบีบไปไหลออกจวกจวกเลย เขาบอกว่าออกขี้ไก่ภาษาเลี้ยงช้างบอกออกขี้ไก่
น้องดาวเรือง ให้แต่ดาวเรืองออกก็พอ
ตกมันออกขี้ไก่นะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแม่ FC ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจ่
นี
ให้กับครอบครัวพลายทองคำของเราเป็นอย่างดีนะครับผม
พ่อเป็นหยาดเอาในปากเขาผม
ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะจ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆเร็ว
ับ ดาวเรืองจ้าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆหน่อย
จ้าก่อน เร็วจ้าก่อน
พี่ทองจ้าแล้วดาวเรือง
เร็ว
โอ้ลูกใหญ่หน่อยเบาง่าย
เลยตุย